ก็ถ้าใครติดตามในช่องของท่านดร.กร สุขเกษมก็จะรู้ว่าสวนมะม่วงแก้วขมิ้นแห่งนี้นะครับที่ตั้งอยู่ที่บ้านวังเบนอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์นี้นะครับทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดใช้สารเสริมประสิทธิภาพ RD2551 เพียงอย่างเดียวนะครับสารเสริมชนิดนี้เป็นสารที่ผ่านการวิจัยและได้รับรองจากภาครัฐนะครับเรียบร้อยนะครับโดยเจ้าของงานวิจัยก็คือท่านดร.กร สุขเกษมนะครับเป็นผู้ที่คิดค้นสร้างผลิตภัณฑ์เป็นนวัตกรรมที่สุดยอดสำหรับการดูแลสวนไร่ของพี่น้องเกษตรกรทุกชนิดทุกพืชทุกสายพันธุ์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปติดตามใครที่ยังไม่เคยเห็นการดูแลลักษณะนี้ด้วยสาร RD2551 ติดตามไปศึกษางานไปดูงานกันไปเรียนรู้กันนะครับว่าการสร้างสวนอย่างยั่งยืนนะครับโดยที่ไม่ใช้สารเคมีใดๆไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยาฆ่าหรือสารอะไรทั้งนั้นนะครับไม่ใช้เลยนะครับใช้เพียง RD2551 อย่างเดียวเดี๋ยวเราไปติดตามดูหลังจากช่วงที่มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สร้างใบนะครับเพื่อที่จะ สร้างดอกผลในอนาคตต่อไปเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะครับผม ที่ผมได้คุยไปมาสักครู่นี้ว่าเราได้ใช้สารเสริมประสิทธิภาพ RD2551 ในการดูแลนะครับพืชสวนของท่านดร.กร สุขเกษมทำให้เห็นเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างนะครับว่าสามารถใช้เพียง RD2551 เพียงอย่างเดียวแล้วสร้างสวนได้สำเร็จยืนยันจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้ว 2-3 รอบแล้วผลผลิตก็ถ้าใครได้ติดตามก็อย่างที่รู้นะครับว่าเรามีการถ่ายทำทุกช่วงตั้งแต่ต้นยังเล็กๆจนถึงเขาสามารถสร้างออกดอกได้จนกระทั่งถึงสร้างผลผลิตได้ไปแล้วถึง 2-3 รอบแล้วเพราะว่า RD2551 นอกจากที่จะเสริมสร้างให้พืชมีเซลล์ที่แข็งแรงสามารถต่อต้านต่อสู้กับภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคแมลงหรือแม้กระทั่งสภาพอากาศที่ร้อนแรงหรือแห้งแล้ง
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกล่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี